ผู้ชมคะวันนี้สถานการณ์น้ำในลุ่มน้ำต่างๆทั่วประเทศต้องเฝ้าระวังจับตาอย่างใกล้ชิดหลังระดับน้ำนั้นเพิ่มสูงต่อเนื่องนะคะอย่างเช่นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะระดับน้ำในลำน้ำปิงที่ไหลผ่านตัวอำเภอเมืองเชียงใหม่ยังคงเพิ่มสูงต่อเนื่องนะคะจนล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมเขตเศรษฐกิจสำคัญสำคัญหลายจุดค่ะโดยเฉพาะที่ตำบลป่าแดดซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำและย่านชุมชนเก่านะคะติดตามจากคุณโกวิทบุญธรรมรายงานสดจากอำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะคุณโกวิทคะ
กับคุณผู้ชมมาเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้ผมยังอยู่ที่ชุมชนป่าพร้าวนอกนะครับในเขตเทศบาลตำบล ป่าแดดนะครับ ซึ่งด้านหลังของผมจะเห็นได้ว่าระดับน้ำยังคงเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่อง เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศสดขณะนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าชาวบ้านเองนะครับ หลังจากก่อนหน้านี้มีฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับ แล้วก็ออกจากบ้านไม่ได้ แล้วก็ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้น ตอนนี้ฟ้าเริ่มเปิดแล้วนะครับ ชาวบ้านเริ่มที่จะมาเอาข้าวของอาหารน้ำดื่มต่างๆ หลังจากเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาหลายคนเร่งเก็บข้าวของนะครับ เพราะว่าน้ำเพิ่งจะเข้าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ ซึ่งน้ำก็ได้ไหลเข้า ท่วมนะครับ ตอนเช้าในช่วงเวลาประมาณ 6 นาฬิกาเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปชมภาพย้อนบรรยากาศช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศเมื่อช่วงเช้านะครับ ที่น้ำปิงไหลผ่านแนวกั้นน้ำของเทศบาลตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก่อนที่จะไหลเข้าท่วมพื้นที่ทั้งหมดตลอดริมแม่น้ำปิง ย่านชุมชนป่าแดดแล้วก็ชุมชนช้างคลานนะครับ ซึ่งเป็นย่านเศรษฐกิจที่สำคัญของเชียงใหม่ แล้วก็นี่เป็นภาพของชาวบ้านในตำบลป่าแดดนะครับ ที่อยู่ใกล้กับกำแพง ชาวบ้านบอกว่าแม้จะเก็บของไว้ที่สูงแล้วนะครับ ก็เอาไม่อยู่นะครับข้าวของเสียหายเกือบทั้งหมดนะครับ
น้ำเข้ากี่โมงครับแม่
อันนี้กำลังเข้ามาเจ้าเนี่ยครับ แต่เจ้ามันมีสักหน่อยอ่ะไหลเข้าไหลเข้ามาเดี๋ยวนี้โวยขนาด
ท่วมหมดอันนั้นเป็นห้อยน้ำเก่าแหละแม่ที่เคยท่วมก่อน
ครับ
ปีไหนปี54กะ
ปี54
ใกล้เต่าแล้วเนาะ
ครับ
แม้ชาวบ้านจะทราบเป็นอย่างดีนะครับ ว่าอาจเกิดน้ำท่วมครั้งนี้ แต่น้ำก็มาเร็วนะครับทำให้เก็บข้าวของไม่ทัน
กั้นมันก็ไม่เข้านะโอ้โหมันมาแรง
ท่วมแป๊บเดียว
นี่เขาบอกว่าเนี่ยจะขึ้นจะท่วมอีกนะเนี่ยจะขึ้นน้ำจะขึ้นอีก
ขึ้นเรื่อยๆ
ใช่
สำหรับสถานการณ์น้ำท่วมขณะนี้นะครับน้ำได้ท่วมบ้านเรือนประชาชนในบริเวณริมน้ำปิง หลายชุมชนในเขตเมืองเชียงใหม่แล้วนะครับ ได้แก่ชุมชนตำบลช้างคลาน ถนนเจริญประเทศนะครับ หรือว่าชุมชนมัสยิดช้างคลาน แถวโรงเรียนมองฟอร์ดฝ่ายประถมนะครับ แล้วก็ที่ตำบลหนองหอย ชุมชนประพร้าวนอก ชุมชนหนองหอย แล้วก็ถนนเกาะกลาง ถนนเจริญประเทศนี่น้ำท่วมทั้งหมดเลยนะครับ รวมถึงน้ำยังท่วมที่ ตำบลช้างเผือก ซอยหน้าโรงพยาบาลลานนา3นะครับ น้ำจากคลองแม่ข่าก็ยังคงล้นถนนอยู่ ส่วนภาพบรรยากาศนะครับ ก็จะเห็นชาวบ้านนะครับที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม เดินทางออกมารับ น้ำดื่มแล้วก็อาหารนะครับเพราะว่าน้ำท่วมในระดับเกือบถึงเมตรเลยทีเดียวขณะที่สถานการณ์น้ำในแม่น้ำปิงที่จังหวัดเชียงใหม่ระดับน้ำยังคงเพิ่มสูงต่อเนื่องนะครับแล้วก็ชลประทานจังหวัดเชียงใหม่คาดการณ์กันว่าจะมีน้ำอีกมวลหนึ่งนะครับจากที่อำเภอเชียงดาวไหลเข้ามาสมทบนั่นก็อาจจะทำให้สถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดเชียงใหม่อาจจะยังไม่คลี่คลายแล้วก็ต้องจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะย่านเศรษฐกิจใจกลางของเมืองเชียงใหม่ซึ่งอาจจะเกิดน้ำท่วมในครั้งนี้ครับ
ขอบคุณคุณโกวิทค่ะ